สาวอีสานพลัดถิ่นสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้ะ มาจ้ะทุกคนจ๋า ตื่นเช้าขึ้นมาเฮากะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนก็คือกาแฟนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เป็นกาแฟดำเด้อค่ะหมู่เจ้าพี่น้องจ๋า อันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชนะคะ เราอบแซนด์วิชเองเด้อค่ะหมู่เจ้าพี่น้องค่ะ บ่เว้าหลายยายห่างค่ะหมู่เจ้าพี่น้อง มากินกันเลย กินกันเสร็จคิดว่าวันนี้น่าจะไปทำธุระนิดหน่อย แล้วก็จะทำงานให้เสร็จเด้อค่ะทุกคนค่ะ เหลือวิจัยอยู่ประมาณสามเรื่องต้องเขียนให้เสร็จก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ เราต้องไปเรียนนะจ๊ะทุกคน รู้สึกว่าอาจารย์วิชาใหม่เนี่ย ค่อนข้างงานจะเยอะเด้อค่ะหมู่เจ้าพี่น้อง ข้อยบ่มั่นใจว่าข้อยสิเฮ็ดทันบ่พี่เจ้าจ๋า แล้วก็อาจารย์ให้จัดกลุ่มด้วยเด้อค่ะทุกคน บ่มั่นใจพี่น้อง เอาฟ้าวกินฟ้าวเฮ็ดงานค่ะทุกคนค่ะ กาแฟดำเพื่อสุขภาพด้วยค่ะหมู่เจ้าพี่น้อง เราจะบอกว่าสาวอีสานสนับสนุนให้พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ งด ไม่ใช่งด ลดน้ำตาลนะคะ ทุกคน ลดน้ำตาลแล้วก็ลดครีมเทียมพี่น้องค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรายังสุขภาพแข็งแรงอยู่ โรคภัยไข้เจ็บมันก็ยังไม่มาก้ำกายเนาะค่ะหมู่เจ้าพี่น้อง แต่คันมื้อใดร่างกายเฮาอ่อนแอเนาะค่ะพี่น้อง โรคเบาหวาน โรคหนักหวานกะสิมา โรคไขมันกะสิมาเนาะค่ะพี่น้อง กะสิหลายโรคตามมาเนาะค่ะทุกคนค่ะ พี่น้องคะ ข้อยกินกาแฟ ข้อยก็เฮ็ดกาแฟเหี่ยอีกแล้วทุกคน กาแฟมันเหี่ย หมู่เจ้าจ๋า ข้อยละงึดเจ้าของ ข้อยละมีความงึดเจ้าของ เอาหันกล้องหนีก่อนหมู่เจ้าพี่น้องค่ะ หันกล้องหนีออกจากสิ่งอื่นใดพี่น้อง กินกาแฟก็ทำให้กาแฟหกหมู่เจ้าค่ะ ดื่มกาแฟ กาแฟกะเหี่ยพี่น้อง กาแฟ เมื่อวานนี่กินน้ำแดง น้ำแดงก็เฟียดค่ะทุกคน ภาษาอีสานวันละคำ คำว่าเฟียดหมายถึงหกนะคะ หกกระเซ็นออกจากแก้วพี่เจ้าพี่น้อง วันนี้ก็จะเสนอภาษาอีสานวันละคำ คำว่าเหี่ย เหี่ยก็คือกันพี่น้อง กาแฟเหี่ยหมายถึงกาแฟมันหล่น มันหยด มันย้อยออกจากแก้ว ชื่นใจทุกคน ชื่นใจมากค่ะ กินกาแฟกันตอนเช้าๆ เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกท่านด้วยค่ะพี่น้องค่ะ สู้ต่อไปทุกคนค่ะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ ทุกสิ่งอย่าง แม้กระทั่งตัวสาวอีสานเอง กว่าจะผ่านสตรีมมาได้ต้องผ่าฟันอุปสรรคมามากน้อยขนาดไหน หมู่เจ้าพี่น้องบ่ฮู้ดอกพี่น้องคะ ท้อวันละแปดรอบ เมื่อยมื้อละแปดรอบ แต่สุดท้ายตื่นขึ้นมาก็ลุกขึ้นมาสู้คือเก่า ลงคลิปคือเก่าค่ะหมู่เจ้าพี่น้อง ดังนั้นแล้ว 60,000 นาทีอยู่ไม่ไกล สู้ สาวอีสานเป็น